เรื่องสั้น แสงดาวที่เลยใต้ โดย คลังราชชาติบุรพา กลางป่าหมอกยามเช้าเหนือภูหลวง จังหวัดเลย ดาวเหนือ หญิงสาวหน้าตางดงามราวภาพวาด ยืนมองทิวเขาที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา เธอเกิดในหมู่บ้านเล็กๆ แต่ใจของเธอใหญ่เกินฟ้า ดาวเหนือเกิดวันอาทิตย์ เดือนกรกฎาคม ปีมะเสง พ่อแม่ตั้งชื่อให้ เพราะเธอเกิดในคืนดาวเต็มฟ้า ท่ามกลางสายฝนเดือนเจ็ด และในคืนเดียวกันนั้น ยายแก่เจ้าของหมู่บ้านก็พูดว่า เด็กคนนี้มีดาวนำทางชีวิต แต่เป็นดาวที่ต้องเดินเดียวดายก่อนจะได้พบความสว่าง เธอเติบโตขึ้นพร้อมพรสวรรค์ในการเย็บผ้าและร้อยคำกลอน วันหนึ่ง เธอส่งชุดผ้าฝ้าย พร้อมบทกลอนประกอบภาพไปยังเวทีการประกวดในกรุงเทพ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแสงดาวที่เริ่มส่องสว่างไกล ในเมืองหลวง เธอพบกับอินทัศน์ช่างภาพหนุ่มผู้หลงไหลในความจริงและแสงธรรมชาติ เขาคือคนแรกที่เห็นค่าความงามที่ไม่ฉูดฉาดของเธอ ทั้งสองเริ่มร่วมงานและเรียนรู้หัวใจกันอย่างเงียบๆ แต่ในวันที่ความรักกำลังผลิบาน ดาวเหนือกลับเลือกเดินกลับบ้านที่เลย ท่ามกลางเสียงถามของใครหลายคน ว่าทำไมถึงจากมาทั้งที่เขาก็รักเธอ เธอตอบเพียงเบาๆว่า บางคนเกิดมาเพื่อใช้แสงดาวนำคนอื่น ไม่ใช่เพื่ออยู่ในแสงไฟ เธอกลับไปเป็นครูที่บ้านเกิด เปิดสอนการเย็บผ้า ถ่ายทอดภูมิปัญญา และเล่านิทานให้เด็กๆฟังทุกเย็น พร้อมบทกลอนที่เธอเขียนขึ้นเอง อินทัศน์ยังคงส่งจดหมายมาเสมอ แม้ไม่มีคำว่ารัก แต่ทุกถ้อยคำคือความห่วงใยที่ไม่มีวันเลือน คำพยากรณ์ชีวิต หญิงสาวที่เกิดวันอาทิตย์ เดือนกรกฎาคมปีมะเสง เป็นคนกล้าหาญ มีอุดมคติ รักอิสระ ไม่ชอบอยู่ในกรอบ มีพลังภายในสูง เธอมักจะมีแรงผลักดันจากหัวใจ และยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องแลกกับความเหงา แต่ความสง่างามของเธอจะเปล่งแสงในทางของตัวเองเสมอ ดาวนำทางของเธอไม่ได้ส่องเพื่อใครรัก แต่เพื่อให้โลกอบอุ่นด้วยแสงแห่งใจ